หมั่นทบทวนการกระทำของตัวเองจึงจะมีโอกาสก้าวหน้าในชีวิตครับ มีเพียงคนที่ทบทวนการกระทำของตัวเองอยู่เสมอเท่านั้นที่จะเข้าใจว่าตัวเองแตกต่างจากผู้อื่นอย่างไร และเขาจะมีโอกาสก้าวหน้าในชีวิตมากกว่าคนอื่นๆครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าบัณฑิตที่จบจากฮาร์วาร์ดมักจะเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในแวดวงต่างๆครับ พวกเขาไม่ต้องกังวลว่าจะทำงานที่ตัวเองไม่ชอบ และไม่ต้องกังวลกัดกลุ้มเรื่องค่าตอบแทนที่น้อยเกินไป เพราะว่าความสามารถของพวกเขาเป็นตัวกำหนดค่าตอบแทนของพวกเขาเอาไว้แล้วครับทำไมนักศึกษามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดจึงมีความสามารถเหนือกว่าคนอื่นๆนะฉันคิดว่านี่เป็นพันธกิจสำคัญในการผลิตบัณฑิตของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดครับ คณาจารย์ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดล้วนแล้วแต่เป็นผู้มากความรู้มากความสามารถ นักศึกษาที่มีโอกาสได้เข้ามาเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้ล้วนแล้วแต่เป็นเด็กเรียนระดับหัวกะทิ และนี่ก็เป็นสิ่งที่รับประกันถึงคุณภาพของมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในโลกครับ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมีเกณฑ์ในการรับนักศึกษาเพียงข้อเดียวคือ ขอแค่คุณมีความรู้ความสามารถเข้าตาคณาจารย์ครับ ไม่ว่าคุณจะมีเงินจ่ายค่าเทอมหรือไม่ ทางมหาวิทยาลัยก็ยินดีจะเสนอทุนการศึกษาให้แก่คุณ โอ้โห ดีจริงๆ แล้วนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถแบบไหนถึงจะเข้าตาคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดกันนะ อันนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ ฉันคิดว่าน่าจะเป็นที่เด็กนักเรียนมีความสามารถหลากหลายด้าน น่าจะได้เปรียบกว่านักเรียนที่มีความสามารถเพียงด้านเดียวหรือเปล่าแน่นอนว่านี่อาจไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริง ต้องดูหลักเกณฑ์ของสาขาที่เปิดรับนักศึกษาด้วยว่าตีความว่าเด็กระดับหัวกะทิแบบไหน แต่ที่แน่ๆคณาจารย์ย่อมต้องปรารถนาที่จะได้เด็กนักเรียนที่เป็นอัจฉริยะกับนักเรียนที่มีความขยันตั้งใจจริงเข้ามาศึกษานะครับ นอกจากที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนะครับ คณาจารย์ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดยังให้ความสำคัญกับการทบทวนการกระทำของตัวนักศึกษาเองด้วยครับ ว่ามีเพียงคนที่ทบทวนการกระทำของตัวเองอยู่เสมอเท่านั้น ที่จะเข้าใจว่าตนแตกต่างจากผู้อื่นอย่างไร และจะมีโอกาสก้าวหน้าในชีวิตมากกว่าคนอื่นๆ ไม่เพียงแต่นักศึกษาเท่านั้นที่ต้องหมั่นทบทวนการกระทำของตัวเองคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดก็เช่นกันครับ พวกเขาไม่เคยหยุดที่จะครุ่นคิดการทบทวนการกระทำต่างๆของตัวเอง เพื่อให้มีความสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นไป และมีโอกาสเจริญก้าวหน้าในชีวิตขึ้นอีก ในฐานะที่เป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่ง ผลงานผลความสำเร็จของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก แต่อย่างไรก็ตามครับ นี่ไม่ได้หมายความว่าฮาร์วาร์ดจะสมบูรณ์แบบไปเสียทุกเรื่อง ใช่ไหมฟังมาตั้งแต่ต้นดีหมดเลยถูกไหมครับ ปี 2007 เนี่ยศาสตราจารย์แฮร์รี่ ลูอิสเนี่ยซึ่งสอนในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมากกว่า 30 ปีเนี่ย เขาเขียนหนังสือเล่มหนึ่งที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับข้อเสียที่มีอยู่ในมหาวิทยาลัยครับ ศาสตราจารย์ลูอิสเนี่ยกล่าวว่าข้อเสียข้อแรกครับคือมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดให้ความสำคัญกับการพัฒนาความรู้ความสามารถของอาจารย์มากเกินไปครับ รวมถึงให้ความสำคัญกับการรับสมัครนักศึกษาที่เป็นเด็กเรียนระดับหัวกะทิ โดยลืมไปว่าหน้าที่หลักของการศึกษานั้นคือการปลูกฝัง ทั้งความรู้และคุณธรรม ให้นักศึกษาเป็นผู้มีความรู้มีความสามารถ และเป็นผู้รับผิดชอบต่อสังคมครับ นอกจากนี้เขายังวิเคราะห์การจัดหลักสูตรการเรียนการสอนเกณฑ์การให้คะแนน การร่วมมือทางวิชาการกฎระเบียบ รวมถึงทัศนคติผู้บริหารของมหาวิทยาลัย แล้วทำการเสนอข้อเสียต่างๆครับที่ยังคงมีในมหาวิทยาลัยของฮาร์วาร์ดเขาเสนอว่าควรปรับปรุงการเรียนการสอนเป็นแบบยึดนักศึกษาเป็นศูนย์กลางครับเพื่อให้มหาวิทยาลัยมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น การที่ศาสตราจารย์แฮร์รี่ลูอิสนำเสนอข้อเสียของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในครั้งนี้นะครับศาสตราจารย์โฮวาร์ดการ์ดเนอร์แห่งคณะศึกษาศาสตร์กล่าวว่า เขาเป็นคนที่มีความกล้าหาญและมีสติปัญญาดีเยี่ยม สามารถเขียนหนังสือแบบนี้ออกมาได้ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดน้อมรับในคำวิจารณ์ และจะปรับปรุงข้อเสียต่างๆ ที่มีอยู่ให้ดีขึ้นครับ ฉันคิดว่าคนรุ่นใหม่วัยหนุ่มสาวทั้งหลายควรจะทบทวนการกระทำของตัวเอง ปรับปรุงข้อเสียที่ตัวเองมีเหมือนกับมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เพราะวัยหนุ่มสาวยังมีพลังและความคิดสร้างสรรค์อยู่มาก จากประสบการณ์ส่วนตัวทำให้ฉันรู้ว่าบรรดาคนวัยหนุ่มสาวที่มีความก้าวหน้าในชีวิตเร็วกว่าคนอื่นนั้น มักจะเป็นคนที่หมั่นทบทวนการกระทำของตัวเองอยู่เสมอ เพราะการทบทวนการกระทำของตัวเองอยู่เสมอนั้นทำให้เรามองเห็นข้อผิดพลาดของตัวเองครับ และกลายเป็นคนที่เกือบจะสมบูรณ์แบบในที่สุด แต่ในหนังสือบอกว่าเป็นคนที่สมบูรณ์แบบเลยนะครับ แต่ผม <laughs> ปรับนิดหน่อย ผมคิดว่าไม่น่าจะมีใครสมบูรณ์แบบที่สุดเนาะ ฉันหวังอย่างยิ่งว่าประสบการณ์ต่างๆ ที่ผ่านมาของตัวเองรวมถึงเรื่องราวต่างๆ ที่ได้เรียนรู้จากคนอื่น จะทำให้คนวัยหนุ่มสาวทั้งหลาย มองเห็นและสามารถแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเอง เพื่อความก้าวหน้าและความสำเร็จในชีวิตครับ